ตึงตึงตึง2 บาท 3 บาท สามอ้ายมื้อนี้ อุ้ย เห็ดนะคะออกมองซุ่มๆโบแดงแกงหวานมื้อนี้ละสิแกง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้ะพ้อกันในวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 จ้ะมื้อนี้ก็อากาศหนาวอีกเนาะ
ครับผม
18 องศาจ้ะพี่น้องบ้านแม่ปามีมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะป่าจ้ะ เลาะเบิ่งเห็ดดินเนาะ
ครับผมเห็ดกอแล้วครับ ส่วนมากเนาะเห็ดอื่นๆเห็ดผึ่งก็คือจังบ่มีแล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ สิเป็นเห็ดน้ำหมอกจ้ะพี่น้องพิกัดที่มากะ
ป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับพี่น้อง
เฮาก็บ่ได้หาหึงเลยจ้ะพี่น้องเห็ดกอเกือบเป็นอาทิตย์จ้ะเอาจ้ะพี่น้องไปลุ้นไปชมเฮาสองคนจ้ะสิโศกสิหมานบ่จ้ะสิพ่อได้แกงบ่เนาะ
ครับผม
ไปกันเลยจ้า
ไปครับ
เราปลาเห็ดดินจ้ะพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานจ้า ก่อแดงแกงหวานจ้ะ ดอกหนึงจ้า อ๋อผลไปทำกันสิพ่อแกงบ่มัน
พี่แม่พ่อมี
มีอากาศที่8 องศา พาพี่น้องมาหาเห็ดก็ มา เจอกันแล้ว
กับบ่โพเนาะ
โอ้โห
สองเด้ วางเหยียบ เห็นบ่
เห็นดอกนี้แล้วล่ะ
พี่ดอกหนึง
เอาดอกได้
ดอกได้ก่อนก็ได้
เอาหลุนน้ำห้องสองคนไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง
สิได้แกงหย่อนบ่เนาะ
นี่
เฮาบ่ได้นำมาหลายมื้อเลยพี่น้อง
เนาะเกือบเป็นอาทิตย์ยังมีดอกหน่อยอยู่จ้ะ
ช่วงเพิ่นออกดีก็เฮ็ดบดก็ออกดีคือกันเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
เฮาเลือกนำเฮ็ดบดครับ
นี่ดิ
เอา กลับมาเริ่มใหม่เนาะ
แม่น
เฮ็ดกอเฮาครับ ยังเห็นดอกหน่อยอยู่เด้ครับพี่น้อง
ยังมีดอกหน่อยเห็นแซ่บอยู่เนาะ
ครับผม แต่ว่าอาจสิบ่หน้าตาคือช่วงหันเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เป็นจังไดมื้อนี้ หลังจากเมื่อวานเฮาก็ไปใส่ตุ่มป่าเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็มันเติบอยู่ครับพี่น้อง
มันบ่ว่าเติบเฮ็ดมันอีหลี
กระปูเนาะถือปูหลายอยู่ครับ มีพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาแต่ก่อนว่ามาเก็บเห็ดกอให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าเนาะแม่ป้าหมี
จ้ะ
เอามื้อนี้ก็ถือโอกาสมาหาเห็ดกอแล้วครับพี่น้อง
สิได้สิมันซำใดก็ลุ้นกันเนาะ
ครับผม เพิ่นว่าพอแล้วครับพี่น้อง
มา
อยู่พุ่นบ่
อยู่โพนพี่
พี่เนาะ
แม่นจ้ะ กอแดงแกงหวาน อุ้ย นะ มา เอาไปเลย
เบิ่งครับพี่น้อง หม่องเพิ่นอยู่
ออกเดลีแฮง
หม่องเพิ่นซุ่มแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ
สาม
สามเลยวะ
แม่น นี่ อ้าว ดอกที่หนึ่งจ้ะ นี่ดอกที่สอง เอา เข้ามา
โอ้ ออกกันใกล้กันเติบเนาะ
ไปหาหม่องซุ่มเด้ นี่ดอกสาม เปิงเคิงอยู่นี่ เห็นบ่
โอ้
เห็นดอกนี้ได้ก่อนหมู่ กอแดง ได้บ่ล่ะ โอ้ บ่ได้ดอกเนาะ
เป็นตาได้เด้อ
บ่เอาเด้อแนวนี้ ขี้ร้าย <laughs> โอ้ย ได้สองจ้ะ น้ำแตกเลยเนาะ
หม่องเพิ่นบ่แตกก็คือหม่องนี้ใบตองปกไว้เลยครับ
สิไปแกงสดฮ้อนๆ อยู่ดอก อ้ายเกือบเจ้าเหยียบ
ไหนล่ะ
นี่
โอ้ย
นี่อ้าย
เกือบครับพี่น้อง
อีกดอกจ้ะ
แบกมาอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
เกือบแนมบ่ฮู้ครับ สีเพิ่นบ่แดงแฮงเนาะ
แม่นจ้ะ เฮ็ดนี่ก็หาออกหม่องซุ่มๆ
ผมเคยได้เคยมานเนาะครับ เพิ่นสิอยู่กลางค่ำเนาะ
เอาเบิ่งมื้อนี้สิมานบ่
มันคือสิซุ่มกว่าหมู่อยู่ครับพี่น้อง ถ้าบ่มีไผเข้าก่อนเนาะ
แม่นจ้ะ เอาเห็นก่อนใส่เป็นกำนัน
บ่มีเนาะ
บ่หมาน <laughs> ขาวดินจ้ะ กอแดงจ้ะพี่น้อง เอาไปแกงสดฮ้อนๆ จักบาทนี่ ขาวดินจ้ะ ดอกน้อยยังมีจ้ะ อ้าว พอแล้ว แดงจึ่งขึ่ง นี่เด้
อู้ เกือบบ่โผล่เนาะ
กอแดงแกงหวาน มื้อนี้ละสิแกง
มีอีกบ่
หาอยู่ หาอยู่
ดอกเดียวเนาะ
โอ้ยดอกเดียวก็ใช่ตัวเห็นหน้าเห็นตาเพิ่น นะไปกันไหม ผมนี่แต่ก่อนบ่ผิดหวังเลยแต่ก่อน
<laughs> แต่ก่อน <laughs> แต่ว่าดอนนี้เพิ่นสิอยู่สูงเนาะบ่มีห้วยมีห้องครับพี่น้อง
อ้าววันนี้สิผิดหวังแล้วบ่ บ่ได้มาเฮิงเนาะ
ครับผม น้ำสนบ่ทันถืออยู่ครับ
แต่ก็สิเป็นแต่เฮ็ดก่อนแล้ว
เห็ดกอก็สิเป็นโซนเด้แม่ปะมิ
แม่นอยู่
ว่าโซนใดเพิ่นมีความสุ่ม
สิได้ตึงๆบ่น้อวันนี้เฮ็ดก่อนนะ
ผม6-7ดอกมื้อนั้นแล้วเนาะ
ตึงตึงตึง2 บาท 3 บาท 3อ้ายมื้อนี้
อ๋อมื้อนั้นได้6-7ครับมื้อนี้3เนาะ
เฮ้ยซำนี้ก็โอเคแล้วจ้า
เอาออกแนวใหม่
นี่บ่
เออ
เอา หาไปยืดเนาะเฮ็ดยามนี้เนาะ
<laughs> อ้าวว่าแต่ได้เก็บครับเพราะว่าดินเพิ่นแห้งแห้งเลยครับ
แม่นจ้ะ สวยๆจ้า
ใส่อีก
พี่ มื้อนั้นได้7มื้อนี้ได้3เอาตึง2 บาทมื้อนี้ตึง2 บาทค่อยๆค่อยได้เด้นั่น
<laughs> สวนเบิ่งอีกเบิ่ง
เพิ่นออกมาตรงนอกๆเนาะ
แม่นครับ รอบก่อนเพิ่นก็ออกไปทางฝุ่นตัวละ
ออกมาเบิดแล้วตัวนี้ นะ รอบนี้ได้3ถือว่าใส่ได้
เบิ่งห่มนี่ครับ
นี่อยู่
เอาบ่ได้ดอก บ่ได้มาหลายมื้อเนาะ
แม่นจ้ะ
นั่นดิ
ใส่
นั่นดิ
นี่
เออ
ขันลับออม
ได้บ่ล่ะจนห่ำ
โอ้ยได้อยู่นะ
พอได้อยู่ครับ
แกงตืมกัน น้ำแดงคือกันแล้วนี่ พี่น้องเห็นบ่ เห็นจ้าโอ้ยสวย
โอ้ยงาม อืมครับ
สาวแลจ้า
ได้ยินแต่เสียงเอิ่นครับพี่น้อง
มา
เป็นจะได้
ลงเฮาแล้ว จากบ่ออกถึง
สองบ่ <laughs> อ้าวมายามใดก็เป่าเนาะ
แม่นจ้ะ มีดอกหนึง
เก็บนะ
โอ้ย เอ๊ะแต่แข็งๆจังสิ เฮ็ดคือกันนะเนาะ พี่เอื้อยเพิ่น พูดเฮ็ดเบิ่งเคิงอยู่
อืม
อืม อืม โอ้ย
เกือบเนาะ
เกือบ
ขาเตี้ยแฮงครับ
ขาบ่เหยียดเลย แดงหน่อยจ้ะ
ถือว่าห่างคักอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดกอครับ
ดินเพิ่นแห้งนำแน่ แต่ว่าถ้าขยันย่างก็พอได้แกง ไปทุกหม่องทุกฮ่มเนาะ
ครับผม หลายฮ่มจังพ้อดอกหนึ่งสองดอกเนาะ
จ้ะ ถ้าได้ฮ่มสามดอกก็มีได้
กำลังฮ่มหนึ่ง ครับ ย่างมาหลายฮ่มแล้วเนาะ ดอกเป็นจะได้ บ่เป็นตาได้
โอ้ย
บ่ได้ดอก
แห้งเพิ่นแห้ง แข็งอยู่เด้ล่ะ อู้ เนาะ โห แต่จังซี่ <laughs> เพิ่นแหบแดดจ้ะพี่น้อง แดดแฮง แห้งแห้ง แห้งแห้ง
นี่ดิ ยังแดง
ๆ นี่บ่
โอ้
อู้ นั่น
คือกันเนาะ
แห้ง เพิ่นแห้ง บ่มีความซุ่ม สอง สอง
คุณบ่
พี้ดอกหนึ่ง พี้ดอกหนึ่ง เอาตัวนี้ก่อน กอแดงหัวแตก
ถึงแม้แตกก็ยังสวยอยู่ครับพี่น้อง
โอ้ย ขาดมาเลย กอแดงหัวแตก หม่องใดซุ่มก็บ่เหี่ยวเนาะ
ครับผม เหี่ยวมาหลายดอกขนาดเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่ะ มีอีกบ่
แค่นี้ละ
ไป ผมทางหน้าเบิ่ง นั่นเด้ นั่น นั่น นั่น
อุ้ย
อุ้ย
จัง มันจะมีสองว่าแม่นจ้ะพี่น้อง โอ้ย ตรงนี้อายเพิ่นเห็นเด้อ ซุ่มเนาะแถวนี้เนาะ
แม่นครับ เบิ่งฮ่มนี่ครับ มีบ่
ประมาณได้สามเนาะ
แม่นครับ บ่ได้สองรอบเลยเด้อครับผม
สอง สองสาม
สองสามรอบเนาะ
แม่น แต่ว่าจะไปออกต่อเนื่องไม่เป็น สงสัย เชื้อหมด
เบิดเชื้อแล้วบ่
บ่เห็นไอ เชื้อเบิด เชื้อเบิด
ก็สวยแฮงเติบเลยเนาะแม่ป้าหมี จ้ะ ก็สิคอยหาอวยลงเมือแล้วครับพี่น้อง มีบ่
เห็นอีกบ่
จังหวะพี่น้อง ดอกหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ ตื่มกัน
เบิ่งห่มใหม่ไปเรื่อยๆครับ
เจอแล้ว เจอแล้ว
อ๋อ ยังหายากแน่ครับช่วงนี้ แต่ก็ยังได้เก็บอยู่เนาะ
ยากอีหลี
มีอีกบ่
ดอกหนึ่งก็โอเคละ
ห่มละดอกเนาะ
แม่นจ้ะ ห่มบ่มีก็บ่มีแล้ว
ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านครับพี่น้อง ก็สวยแฮงเติบเลยเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
เห็ดก็ออกอยู่ครับพี่น้องครับ ก็ห่างแน่เนาะ
ห่างอีหลี <laughs> แต่ว่าถ้าดูยางก็ได้แกงอยู่จ้ะ
ครับผมก็พี่น้องเพิ่นก็ได้อยู่เนาะ มากหน้าหลายตาครับ
วันนี้ก็พอ
แบ่งๆกันไปครับพี่น้อง
กันหลายคนอยู่จ้ะ แต่ว่าแข็งดีได้เห็ด
บ่ได้ออกแฮงคือแต่ก่อนครับ ก็คือว่าแล้วเฮาปาหึงเนาะ
แม่นจ้ะ จัดให้ตามคำขอเด้อจ้า ผู้ว่าอยากให้แม่ปามีมาหาเห็ดกอจ้ะ เห็ดคู่บุญแม่ปามีจ้ะ จัดให้แล้วจ้า แต่ว่าก็อยากห่างเนาะ
ครับผม
ได้สูงสุดคือห่มสามดอกจ้ะ
ที่เหลือก็เป็นห่มละดอกเปื่อยถิ่มแน่เนาะ
แม่นจ้ะ เพิ่นแห้ง
แล้วเฮาก็บ่ได้เข้าหึงครับ แต่ว่าก็มีพี่น้องเฮาเข้าเรื่อยๆอยู่ดอกครับ
นี่ก็แกงกินบ่เบิดดอก
นี่คือผลงานวันที่เท่าใด 29
29 จ้า แกงกินบ่เบิด ได้ซดน้ำโกกๆอยู่จ้ะพี่น้อง
<laughs> เอาเป็นทุกดอกที่เก็บแล้วครับ
แม่นจ้ะ
ของวันที่ 29 ดอกก็บ่งามแฮงเนาะ
แม่น บ่คือยามน่ะ
บ่แน่เด้แม่ปามี คันเฮามาต่อเนื่อง เพิ่นก็สิบ่ได้บานแนวนั้น ดอกก็อาจสิงามก็ได้ ว่าเฮาเพิ่งเข้ามาครับ เห็ดกอ
บ่แม่นสิบ่มีแล้วบ่ ถ้ามาคุมื้อ
<laughs> เอาก็หาตามฤดูเพิ่นแล้วครับพี่น้อง
นี่เป็นเห็ดน้ำหมอกจ้ะพี่น้อง เห็ดน้ำหมอก 100% จ้ะ ส่วนมากสิได้ห่มโล่งๆเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม คันว่าบ่ออกเพิ่นมีดอกน้อยเด้ครับพี่น้อง
ก็สิออกลอยออกอยู่จังซี่ล่ะ เห็ดก็เด้อ
ครับผมก็สิพ้อกันในรูปแบบหาเห็ดกอแล้วครับ ที่ยังออกอยู่เนาะ จ้ะ กับใส่ตุ่มปูตุ่มปลาแล้วครับ น้ำเริ่มลดแล้วครับพี่น้อง
สิได้พ้อพี่พ้อน้องลงห้วยลงฮ่องละบาดนี้ นับดอกได้ แต่ว่าก็แกงกินอิ่มคือกัน นี่ผลงานเฮาจ้ะ
อ่ะ ก็ถือว่าบ่พลาดดอกครับ
พอได้อยู่ได้กินเนาะ
ครับผม งานก็ถือว่าพอได้เนาะ
จ้ะ
ถึงแม้สิบ่หลายครับ ครับผม มื้อนี้ก็พ้อกันในรูปแบบการหาเห็ดดอกเนาะ
จ้ะ
เน้นเป็นเห็ดกอครับ ที่เพิ่นยังออกอยู่ช่วงนี้ครับ
เห็ดคู่บุญจ้ะพี่น้อง ก็จัดให้ตามคำขอจ้ะ ถือว่าบ่ปานใดเนาะ
ครับผม ส่วนเห็ดเผิ้งก็บ่เห็นเนาะ เห็ดเผิ้งข้ามปีนี้มิดเลยเนาะ
มิดซีรี
เพราะว่าออกรอบเดียวออกบ่ทั่วส่ำใดครับพี่น้อง บ่ได้ออกเบิดซุห่มเนาะ เห็ดเผิ้งข้าม
เห็ดบดก็ทรงสิคือเนาะ ว่าหั่นเนาะ
ครับผม
แต่ว่าก็ยุบๆไปแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหนาวมานี่สองมื้อแล้วจ้ะ แต่ว่าน้ำหมอกก็บ่หนาแฮงเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ก็พอได้อยู่จ้ะ ได้กินจ้ะพี่น้อง เห็ดกอแดงแกงหวานเฮาจ้ะ พิกัดที่มากับป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า พ้อกันมื้อนี้ก็วันที่ 29 พฤศจิกายนจ้า จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอีสานบ้านฉันแหน่เด้อจ้า แม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามี สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผม หลังจากนี้ก็เก็บใส่คือเก่าแล้วครับ เมือแกงเนาะ พอได้แกงครับ
ไปแกงจ้ะพี่น้อง แกงฮ้อนๆ ดอกใดบานเฮาก็ป่นเนาะ
ครับผม
แต่ว่ากะปูเฮาก็พอได้กินอยู่เด้
<laughs>
ก็แบ่งพี่แบ่งน้อง แบ่งพ่อแบ่งแม่จ้ะ ได้แกงซดน้ำอยู่ดอก บ่ได้เข้าป่า โอ้ย บ่แม่น 6 มื้อ 7 มื้อพุ้นเด้นี่เนาะ
เป็นอาทิตย์ครับพี่น้อง
ดอกใดซุ่มก็สิสียังอยากเข้มอยู่ ดอกใดอยู่หม่องดินแห้งนี่สีออกลาๆจ้ะ เลือกแซ่บนี่เว้ย
ยังมีใบตองโป่งนี่สีเข้มเนาะ
แม่นจ้ะ เลือกแซ่บนี่แซ่บอโลด
ดอกเดียวๆบ่มีใบตองนี่ก็หลังแตกครับพี่น้อง เบิ่งผลงานเฮาอีกเทื่อนึงครับ
ถุงนี้เฮาบ่ได้ให้ขายกระเป๋าเนาะ
ครับผม พกมานำครับ ใส่เห็ดบดแหน่ เห็ดเผิ้งแหน่เนาะ
จ้ะ
แล้วแต่โอกาสครับ เอา พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง บ่ว่าสิใส่ตุ่มปลาหรือว่าหาเห็ดเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดบดก็สิไปส่องเบิ่งเรื่อยๆอยู่ดอกครับ ใส่ตุ่มไปนำแล้วครับช่วงนี้ จักสิไปไสแหน่เนาะ <laughs> มื้อหนึ่งครับ
แล้วก็ตุ่มกุ้งเฮาก็พี่น้องเพิ่นว่า ถ้าไปใส่จองแหน่เด้อจ้ารอบแรกเพิ่นว่า
<laughs>
เฮาบ่ทันได้ใส่เนาะปีนี้เนาะ
ครับผม เอา พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ